มานั่งหายใจก่อนเตรียมถุงเตรียมยาไว้พร้อมยัง ครับ เดี๋ยวจะโห่ให้ฟังเดี๋ยวจะโห่ให้ฟังใช่ไหม จ้าเดี๋ยวเลยเต็มที่จ้า อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่า ใช่แหละ การที่จะมีบุตรมาเกิดหรือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา มารดาทุกคนจะต้องมีนิมิตนะครับนิมิตฝันแตกต่างกันไป บางคนก็ฝันเห็นถึงแหวนบางคนก็ฝันเห็น สร้อยข้อมือไว้ว่าจะมีบุตร สุดประเสริฐมาเกิดในครรภ์ของพระมารดา ก็ลองฟังดู ใน พ่อนาคจ๋า เมื่อแรกที่เจ้าจะเข้าสู่ในครรภ์ของ พระมารดา เจ้า ก็ยังเป็นแสงสี มันนี่นินเที่ยวได้ล่องลอย อยู่บนนภาอากาศตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเป็นผีพุ่งตายเที่ยวได้ล่องลอยไปตามห้วยป่าสิ่งขอนตาม วาระวิธี พระชนนีนี้ ก็ยังหลับสนิทแม่ สุดาแกก็ฝันนิมิตไปว่า ได้แหวนหัวมรกตสุดแสนงาม ในความฝันของแม่ ว่าได้ลูก คำแล้วแม่ก็เชยเชิญยังไม่ต้องรีบลูบหรอกเขาลูบตอนเรียกขวัญ ลูบขึ้นลูบลงลืมลูบขึ้นลูบลงลืมเนื้อเลย แม่ ก็เชยชื่นแต่พอไกลรุ่งสะดุ้งตื่นแม่ สุดาแกก็คว้าแหวนวงใหม่เมื่อแลไม่เห็นแล้วแม่ก็ใจหาย จึงนึกขึ้นได้ว่าเรานี่ฝันไปว่า ดีร้ายเป็นประการใดไม่ประจักษ์จึงปลุกพ่อพลให้ขึ้นมาทำนายทายทักฝัน ให้แม่ เทียง